ชีวิตกามนิตเหมือนจะสุขสมบูรณ์ แต่เมียทั้งคู่ทะเลาะกันทุกวัน แย่งกันเป็นใหญ่ในบ้าน เมียคนแรกก็บอกว่าตนมาก่อน ต้องเป็นใหญ่ ฝ่ายเมียคนที่สองก็บอกว่าตนมีลูกชายไว้สืบสกุล ควรเป็นใหญ่มากกว่า จนชาวบ้านร้านตลาดพูดกันติดปากว่า รักกันเหมือนเมียของกามนิต ส่วนกามนิตนั้นไม่มีความสุขแม้แต่น้อย บ้านลุกเป็นไฟทุกวัน แต่ก็ต้องทนอยู่ต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงเมียทั้งสองด่าทอกัน ก็คิดว่าคงจะทะเลาะกันอีก จึงเดินออกไปเพื่อห้ามศึก แต่น่าแปลกที่ครั้งนี้ทั้งคู่ไม่ได้ทะเลาะกัน รวมพลังกันด่านักบวชรูปหนึ่งแทน กามนิตก็รีบเดินไปไล่เมียเข้าบ้าน แล้วขอโทษพระสงฆ์รูปนั้น แต่เขาก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นว่านักบวชนั้น คือองคุลีมานมหาโจรที่เกลียดเขาเข้าไส้ กามนิตรีบกลับเข้าบ้าน แต่พอกลับออกมาอีกครั้ง องคุลีมานก็หายไป
กามนิตสับสนก็ในเมื่อองคุลีมานตายแล้วทำไมถึงมาปรากฏตัวให้เขาเห็น แต่เขาก็เลือกเชื่อสายตาของตัวเอง กามนิตที่มั่นใจว่าองคุลิมานต้องมาแก้แค้นเขาในคืนนั้น จึงจัดเวรยามเฝ้าสมบัติอย่างแน่นหนา และในคืนแห่งความกลัวนั้นเอง ที่กามนิตได้ตกผลึกทางความคิด ระหว่างรอองคุลิมานกามนิตก็นั่งคิดถึงชีวิตตัวเอง ที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย มีทุกอย่างในชีวิตเพียบพร้อม จนชาวบ้านชาวเมืองต่างอิจฉา แต่ก็ไม่มีความสุขเลย และก็พลันย้อนคิดถึงวาสิฏฐีและคำสัญญาที่จะไปพบกันใหม่ในแดนสุขาวดี คืนนั้นกามนิตเฝ้าระวังจนถึงเช้า แต่องคุลิมานก็ไม่มา ในวันนั้นเอง กามนิตตัดสินใจออกบวชละทิ้งทุกอย่างเอาไว้เบื้องหลัง และก็มุ่งหน้าออกตามหาความสุขนั่นคือ การได้ไปสวรรค์และพบกับวาสิฏฐีในชาติใหม่ เมื่อกามนิตเล่าจบ พระพุทธเจ้าพิจารณาว่ากามนิตแม้จะยังยึดติดอยู่กับกามารมณ์แห่งแดนสุขาวดีอยู่ แต่ก็อาจจะสอนได้ จึงกล่าวว่าจะตรัสคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ฟัง พระองค์เริ่มสอนตั้งแต่อริยสัจสี่ต้นเหตุแห่งทุกข์ การดับทุกข์ ไปจนถึงการละทิ้งความอยากและตัวตน เพื่อเข้าสู่นิพพานอันเป็นสิ่งแท้จริง แต่กามนิตก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนแต่เรื่องนิพพานที่ไม่เห็นจะมีความสุขตรงไหนทำไมไม่สอนเรื่องนรกสวรรค์ เขาเลยถามว่าคำสอนเหล่านี้ท่านยืนยันได้หรือไม่ว่าได้ยินมาจากปากของพระพุทธเจ้าเอง พระพุทธเจ้าที่ไม่อยากเปิดเผยตัวจึงตอบแบบเลี่ยงๆว่า
ไม่อาจพูดได้ว่าได้ยินจากปากของพระพุทธเจ้า
เพราะท่านไม่ได้ยิน แต่เป็นคนพูดเองเลยต่างหาก เมื่อได้ยินดังนั้นกามนิตผู้ดื้อรั้นเลยตอบว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วจะมาบอกท่านเองว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร